บทที่หนึ่งร้อยสิบใช่การวิเคราะห์ของบราเดอร์เทียนลองถูกต้องฉันคิดว่ากองอี้งเก้ขโมยมันด้วยคนหนึ่งพูดอย่างโหดเหี้ยมตราบใดที่เจ้าของรถคือกองอี้อิงเก้เรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับเธอมาก กองอี้อิงเก้ถูกผิดเธอพยายามปกปิดหรือไม่อย่าเห็นได้ชัดว่ากงเทียนหลงกำลังพูดเรื่องไร้สาระดังนั้นเขาจึงต้องการสวมหมวกทรงสูงกับเธอ Jiang Feng ตบไหล่ที่หอมกรุ่นของกองอี้อิงเก้และยิ้มอย่างอ่อนโยนอี้อิงเก้ไม่เป็นไรอย่าตื่นเต้นปล่อยให้ฉันจัดการเอง เมื่อมองไปที่ใบหน้าที่อ่อนโยนของ Jiang Feng กองอี้อิงเก้ก็รู้สึกอบอุ่นในหัวใจของเขาดูเหมือนว่าตราบใดที่ Jiang Feng อยู่เคียงข้างเธอทุกอย่างก็จะเรียบร้อยดี Jiang Feng คุณไม่มีอะไรจะพูดแล้วใช่ไหมกงเทียนหลงยืนกราน Jiang Feng เย้ยหยันและพูดว่าไม่มีอะไรจะพูด ฉันอยากจะถามว่าเครื่องประดับของบริษัทถูกขโมยไปเท่าไหร่ ฉันยอมรับว่ารถคันนี้ราคา สองจุดหก ล้านจริงๆถ้าจำนวนที่ถูกขโมยไม่ตรงกันแสดงว่ามันไม่มีอะไรต้องทำกับเรา เทอร์มินอลมือถือจดจำเพื่อให้คุณมีการอ่านนวนิยายที่ยอดเยี่ยมในหนึ่งวินาที เมื่อได้ยินเช่นนี้หญิงชรากงก็ผงะเมื่อฉันตรวจสอบสินค้าคงคลังในตอนเช้ามูลค่ารวมของอัญมณีที่หายไปนั้นน้อยกว่าสองล้านปอร์เช่เก้าหนึ่งหนึ่งคันนี้ราคา สองจุดหก ล้านเลือกไม่ถูกจริงๆเป็นไปได้ไหมว่าเขาเข้าใจ Jiang Feng กงอี้อิงเก้ผิดเมื่อเห็นหญิงชรากงที่ลังเลกงเทียนหลงก็เยาะเย้ยคุณย่าอย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของเขาฉันบอกคุณว่าแม่ของ Jiang Feng ประสบความสำเร็จในการปลูกถ่ายไตและว่ากันว่าแม่ของเขาถูกส่งไปพักฟื้นที่ประเทศ ลองคิดดูสิเรานี่ฉันเสียเงินไปหลายล้านในการเช็คสต็อกครั้งล่าสุดแต่ก่อนฉันไม่เคยสนใจเลยถ้าเราเสียเงินเป็นล้านทุกครั้งในช่วงสามปีที่ผ่านมาเราจะสูญเสียทั้งหมดเท่าไหร่อะไรนะ อัศเจรีแม่ของ Jiang Feng ประสบความสำเร็จในการปลูกถ่ายไตและถูกส่งไปต่างประเทศ เมื่อฟังการวิเคราะห์ของกองเทียนลองใบหน้าเก่าของหญิงชรากองก็มืดมนเหมือนหมอกควันใช่ มีปัญหากับการเก็บสต็อกในครั้งนี้บางทีอาจมีปัญหากับการสต็อกครั้งก่อนด้วยแต่มันก็ถูกปกปิดไว้ค่าใช้จ่ายในการปลูกถ่ายไตอย่างน้อยหลายแสนบาทและต้องใช้เงินมากขึ้นในการส่งไตไปต่างประเทศ Jiang Feng เอาเงินที่ไหนมาซื้อรถและรักษาแม่ของเขา Jiang Feng เงินของคุณมาจากไหน หญิงชรากองถามอย่างสุภาพ Jiang Feng ผายมืออย่างช่วยไม่ได้ คุณย่านี่เป็นความลับส่วนตัวของฉัน ฉันขอโทษไม่สะดวกที่จะบอก Jiang Feng จะไม่เปิดเผยตัวตนของเขาในฐานะเจ้าแห่งประตูมังกรโดยง่ายก่อนที่จิตใจของประตูมังกรจะถูกควบคุม คุณย่าดูสิขยะนี้พูดไม่ได้ใช่ไหมพวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อขโมยมัน กงเทียนหลงชี้ไปที่ Jiang Feng และตะโกน ใบหน้าของหญิงชรากงหม่นหมองมากขึ้นเรื่อยๆและบังคับให้เธอถามอีกครั้ง ฉันจะถามอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย เงินมาจากไหน คุณย่าไม่สะดวกที่จะบอกฉันจริงๆสะดวกไหมที่จะพูดหญิงชรากองมองไปที่จมูกที่ดื้อรั้นของ Jiang Feng และจมูกของเธอก็กำลังจะสูบบุหรี่ ในเวลานี้ในสายตาของหญิงชรากองตราบใดที่ Jiang Feng ไม่สามารถบอกแหล่งที่มาของเงินทุนได้ Jiang Feng กองอี้อิงเก้ขโมยเครื่องประดับของบริษัท วินาทีต่อมาดวงตาของหญิงชรากงเปล่งประกายด้วยแสงเย็น เธอโบกมือและตะโกนฉันคิดว่าการขโมยเครื่องประดับของบริษัทต้องเกี่ยวข้องกับคุณสองคนในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดกองอี้อิงเก้มีอำนาจในการระดมเครื่องประดับให้ฉันกำจัดอุปสรรคชั่วร้ายทั้งสอง ใช่ กลุ่มผู้สืบเชื้อสายสายตรงของตระกูลวังเตรียมพร้อมสำหรับชั่วพริบตา พวกเขาทั้งหมดชั่วร้าย กองเทียนลองจ้องไปที่ฉากข้างหน้าเขายิ้มกว้างมองไปที่ Jiang Feng และกองอี้อิงเก้ด้วยสายตาที่ขี้เล่นมากจี้จี้ Jiang Feng คุณมันขยะกองอี้อิงเก้คุณเป็นผู้หญิงเลวสู้กับฉัน ชาติหน้าคุณจะต้องแบกรับแพะรับบาปนี้ บทที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดไปร่วมกันกำจัด Jiang Feng เจ้าขยะและกองอี้อิงเก้ใหญ่ตัวร้ายกลุ่มผู้สืบทอดสายตรงของตระกูลกองกำลังเตรียมพร้อม ขณะนี้มีคดีขโมยเครื่องประดับในบริษัทและพวกเขาทำเงินภายในบริษัทได้มากมายในอดีตเมื่อมองไปที่ตระกูลกองทั้งหมดยกเว้นกองอี้อิงเก้แทบไม่มีใครมีมือและเท้าที่สะอาด กลุ่มทายาทสายตรงของตระกูลวังต่างกระตือรือร้นที่จะโค่นล้ม Jiang Feng พาเลสอี้อิงเก้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ ดวงตาที่โศกเศร้าของกองอี้อิงเก้ถูกปกคลุมด้วยหมอกเธอรักษาตัวอยู่เสมอดังนั้นเธอจะขโมยเครื่องประดับของบริษัทได้อย่างไร นี่ไม่ได้ใส่ร้ายเธอชัดๆใช่ไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณย่าของเธอที่ฉันรักและเคารพมาตลอดคิดว่าฉันขโมยอัญมณีไปไม่ต้องพูดถึงว่ากองอี้อิงเก้นั้นขมขื่นเพียงใดใช่เธอต้องทนทุกข์ทรมานมากแต่เธอไม่สามารถทนต่อความคับแค้นใจแม้แต่น้อยได้ ดวงตาของ Jiang Feng เย็นชาเล็กน้อยเขารู้สึกหงุดหงิดกับหญิงชรากองอย่างสิ้นเชิง ก่อนที่จะมีร่องรอยของความจริงมันเป็นเรื่องหนาวมากที่จะให้หมวกสูงกับเขาและกองอี้อิงเก้ หญิงชรากองพูดอย่างเย็นชาคุณยังทำอะไรอยู่เอาพวกเขาลงมาคุณย่ากองอี้อิงเก้กระวนกระวาย Jiang Feng ยืนอยู่ข้างหน้ากองอี้อิงเก้ด้วยการก้าวย่างอี้อิงเก้ไม่ต้องกังวลฉันอยู่นี่ฉันสบายดี เมื่อเห็นความแน่วแน่ของ Jiang Feng ดวงตาของกองอี้อิงเก้เปล่งประกายระลอกคลื่นและหัวใจของเขาก็อบอุ่น นี่คือสิ่งที่รู้สึกเหมือนได้รับการดูแล ความรู้สึกนี้ดีจริงๆ Jiang Feng วันนี้ฉันจะเอาชนะคุณทุกที่กองเทียนลองคำรามและพุ่งไปหา Jiang Feng เมื่อนึกถึงความอัปยศอดสูที่ Jiang Feng นำมาให้เขาก่อนหน้านี้กงเทียนหลงปรารถนาให้เขาฆ่า Jiang Feng ด้วยหมัดเดียว พี่เทียนหลงฆ่าขยะนี่สมาชิกตระกูลวังกลุ่มหนึ่งตะโกนพร้อมกันดวงตาของหญิงชรากงเย็นชาแต่เธอรู้ว่าหลานชายของเธอกงเทียนหลงเป็นแชมป์แซนต้าที่ราบภาคกลาง มีความเห็นของเธอการกระทำส่วนตัวของกองเทียนลองไม่น้อยไปกว่าการฆ่าไก่ด้วยค้อนขนาดใหญ่และ Jiang Feng จะต้องเสร็จสิ้นในครั้งนี้ เมื่อเห็นกองเทียนลองใกล้เข้ามา Jiang Feng ก็ยิ้มเยาะอย่างเย็นชากองเทียนลองคุณรักษาแผลเป็นและลืมความเจ็บปวดไปแล้วจริงๆครั้งที่แล้วเป็นเพียงอุบัติเหตุครั้งนี้ฉันจะฆ่าคุณกองเทียนลองทันเดอร์โกรธจัด เขาเคยพ่ายแพ้ต่อ Jiang Feng มาก่อนและต้องทนทุกข์ทรมานกับความอัปยศอดสูอย่างมากในช่วงสองวันที่ผ่านมากองเทียนลองได้คิดที่จะหาโอกาสที่จะจัดการกับ Jiang Feng อย่างรุนแรง กงเทียนหลงระดมพละกำลังของวัวเก้าตัวและเสือสองตัวขว้างไปที่ Jiang Feng ตั้งใจจะต่อย Jiang Feng ล้มลงกับพื้นพี่เทียนหลงทุบถังขยะนี้ให้ตาย กลุ่มผู้สืบสายตรงของตระกูลวังโห่ร้องดูเหมือนว่า Jiang Feng จะเป็นสุนัขป่าดังนั้นถ้าเขาตายเขาก็จะตายโดยไม่มีอันตรายใดๆ Jiang Feng ยิ้มอย่างเย็นชาฉันไม่รู้จะพูดอะไรชัวร์ ในขณะที่กองเทียนลองเข้ามาใกล้มือขวาของ Jiang Feng ก็กลายเป็นผีและเตะออกไปทันทีกองเทียนลองนั้นเร็ว แต่ Jiang Feng นั้นเร็วกว่าเขาช่วงเวลาที่เขาเริ่ม เกม Jiang Feng เตะกองเทียนลองที่เป้าโอลิมปิกหนที่สองเมื่อเท้าข้างหนึ่งล้มลงกงเทียนหลงก็ร้องคร่ำครวญราวกับฆ่าหมูราวกับว่าเขาต้องทนกับความเจ็บปวดที่ไม่อาจบรรยายได้ปัง วินาทีต่อมากงเทียนหลงปิดเป้าของเขาและคุกเข่าลงบนพื้นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ที่รักเมื่อเห็นฉากนี้กลุ่มผู้สืบสายตรงของตระกูลวังต่างก็สั่นสะท้านและรู้สึกเย็นชา หญิงชรากองเห็นว่า Jiang Feng กล้าที่จะต่อสู้กลับและพูดด้วยความโกรธโอ้อวดมอบให้ชายชราเอาขยะนี้ไป